มโนวิเวกนะที่ไหนนะหัวใจเปลี่ยว เปลี่ยวนะว่าเวนะนั่น ความเปลี่ยวความว่าเวในที่ไหนนะชำระนิวรณ์จากดวงจิตนะความสมองนะนั่น อย่าจิตเนืองกัน อย่าจิตคุกเลกันให้นึกว่าเราคนเดียวอยู่หน้าที่นี้นะตัดสินใจด้วยวิธีนี้นะเรียกว่ามโนวิเวกนะ แล้วก็ตอนนั้นโอปนิโกน้อมคุณของพระพุทธเจ้าเข้ามาในดวงจิตนะ อันนี้บริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเดียวนะธัมโมสังโฆนะวาสกร พุทโธพุทโธนะ หนังสือโมโตไทยใครๆก็ทราบอยู่แล้ว วาจาของท่านจันมัน ได้สอนลูกศิษย์ไว้ หนังสือโมโตไทยระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่นะนั่น อาตมา